ที่บอกว่าข่าวตายแล้วนะกูไม่เห็นหน้ากูตินี่กูก็เว้าอยู่นี่เด้โอ้สิแม่นเนาะซุมนี่บ่เชื่อเรื่องจริงเชื่อแต่มิจฉาชีพเชื่อแต่คอลเซ็นเตอร์นั่นล่ะกูงึดอืมอีหลีข่าวจังสิน่ะเชื่อหรอกก็นั่งเว้าอยู่โอดโตดอยู่ดีบ่เห็นบอกสิมาถามยังว่าตายว่าเตยยังอีกก็นั่งเว้าอยู่ฟังอยู่นี่น่ะอย่าให้ศูนย์ <laughs> อย่าให้ศูนย์เด้อบ่เชื่อข่อยดอกเชื่อแต่คอลเซ็นเตอร์เชื่อแต่มิจฉาชีพล่ะเชื่อไว้เป็นหยังกดไว้เถอะดอก <laughs> อย่าให้ศูนย์เด้อนี่ <laughs> โอ้ยหัวโอ้ยคอตกหมอนต้มเส้นอยู่ใสต้มเส้นน่ะพี่น้องเคาะใจให้คอยแน่มทสอยู่ใสมทสคือโรงพยาบาลโรงพยาบาลโคราชคอยไปเฮ็ดหยังอยู่โคราชคอยไปเฮ็ดหยังอยู่โคราชกูไปขายต้มเส้นโคราชตอนไหนวะกูต้องรู้ได้เรื่องนี้กูไปขายต้มเส้นโคราชแดงแดงกูต้องรู้ให้ได้เรื่องนี้ขอขอเลขบ่เอาสิเด้อเอ้ยสิเฮ็ดมือเด้แต่ว่าอย่าพิมพ์มาเด้อมันสิมันสิปิดกันโอเคบ่อย่าพิมพ์เด้อเบิ่งซื่อๆแล้วก็จำจดเอาที่มาที่ไปของตัวเลขนี่คือเมื่อวานไปบวงสรวงเศียรพระพระหลวงปู่สุขเศียรหลวงปู่สุขใหญ่มากราคาสิบล้านอายุหลวงปู่สุขหนึ่งสองสามตัวหน้าตัวหลังตัวหน้าตัวหลังจบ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 อย่าพิมพ์ผู้ใดพิมพ์บอกผู้ใดพิมพ์บอกผู้ใดพิมพ์บอกอันบอกบอกเอ้ยสั่งสั่งเลขอันอันหาพองบ่เนาะเนาะพี่น้องเนาะมึงสิอันให้หยังกูถามแน่อันก็บ่ออกคือเก่าอีหลีอันแค่ขั้นแขวแต่มึงก็บ่ออกให้กูคือเก่าบ่พี่น้องขออีกรอบเศร้าอย่าพิมพ์ผู้ใดพิมพ์บอกผู้ใดพิมพ์ก็สิบอกเลขสิเคลื่อนผู้ใดพิมพ์ผู้ใดพิมพ์เห็นบอลรางวัลกลับมาลูกสาวกูตื่นแล้วกูห้องเสียงดังพดขอโทษค่ะผู้ใดพิมพ์ไอ้สิบอกไอ้สิบอกได้นี่โอเคบ่เออสิบอกเด้อบอกไม่บอกโอ้ยเธอสุดท้ายเด้อแล้วก็จะซื้อหลายพร้อมซื้อพ่อได้ฟังเดี๋ยวพี่ตุ๊กกี้อ้วนขึ้นบ่ครับสแต็กก็ยังว่าสแต็กมันก็เลยอ้วน อาหารผ่านหน้าก็ขึ้นละสี่ขีดมึงสิเอาหยังอีก ฟังดีๆหนึ่งสองสามเลขหน้า เลขหลัง <laughs> พอ อย่าพิมพ์ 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 จบ อย่าซื้อแพะอย่าซื้อหลายเด้อสู อย่าซื้อหลายเด้อ ยามสุดผิดสุดบ่ถูกมาสุกะด่าเอื้อย ก็เว้าพื้น ยามบ่ถูกมาโอ้ยอีตุ๊กกี้มันเว้ามื้อนั้นจังมันมั่นใจคัก ฮู้เบิดแหละ ยามถูกมาลืมกูจ้อยยามบ่ถูกมาอีตุ๊กกี้มันเว้า มันเว้ามันมั่นใจคัก อายุหลวงปู่ ฮู้เบิดแหละอย่าให้เว้า อั้นซุงวดแล้วล่ะเลขตัวนี้อีหลี อีหลี สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี พี่ตุ๊กกี้ว่าซั่นว่าเคาะใจมาเคาะใจมา อีหลีบ่แม่นบ่แม่นเลขนี่พิมพ์ก็บ่ถูกบอกเอ้ยประตูห้ามทสโจทย์วันนี้คือประตูห้ามทสขายต้มเส้นอยู่ประตูห้ามทส โจทย์มื้อนี้ ต้มเส้นประตูห้ามทส กูไปขายอยู่ไสกูไปขายอยู่ไส ต้มเส้นใส ต้มเส้นใสกูไปขายอยู่ไสขายอยู่ไส เคาะใจมา เคาะใจมา หรือว่ามีคนหนาคือข่อยวะขายต้มเส้นอยู่ประตูหามทสอ่ะ หรือว่าคนมีคนหนาคือข่อยวะ อาจจะเป็นไปได้ ว่ามีคนหนาคือข่อย ประตูหามทสขายต้มเส้นประตูพันหามทสขายต้มเส้น มันต้องมีคนหนาคือข่อย เขาบ่ให้พิมพ์เลขก็ยังพิมพ์มากมันสิปิวเข้าใจบ่ ซุมนี่ลืนความนะ พี่น้องข่อยถามอีหลีพี่น้องว่าข่อยงามบ่ ถามอีหลี พี่น้องว่าข่อยงามบ่ เอาข่อยจริงจังเด้นี่ ข่อยจริงจัง พี่น้องมาข่อยงามบอ ผู้ใดตอบบอข่อยอ่านนี่เนี่ย ข่อย <laughs> ข่อยสิอ่านออกเสียงคนที่ตอบว่าบอว่า ข่อยสิอ่านออกเสียงให้เกียรติคนที่ตอบว่าบอพักเข้าหนึ่ง <laughs> เข้าหนึ่งเด้อมันมีคนตอบว่าบอข่อยขออนุญาตอ่านออกเสียง คุณสลาวุธดาวสูงเนินนี่ขอให้เจ้ามีอายุมั่นขวัญยืนเด้อให้เจ้า คุณโอ้ยอันนี้บ่มีบ่มี user user ปลอมเดี๋ยวข่อยสิอ่านชื่อคนที่ตอบว่าบอ คุณมนรุจิพัฒน์ ตอบว่าบอแต่ฉันมักขอให้พี่มนเด้อมีความสุขอายุร้อยปี มีอีกมีอีกคุณคุณตั๊กวรวุฒิ ขอให้เจ้าได้เมียหน้าคือข่อยนี่แล้วตอบว่าบอนี่ เอ้ยคุณออโต้ที่แปลว่าอัตโนมัติบอกว่าบอ บ่มีหม่องติคุณออโต้ มื่นขอให้เจ้าถือเลข ขอให้เจ้าถือเลข คุณออโต้ขออนุญาตอ่านคนบอ พี่กิ๊บพี่กิ๊บบอกว่าบอแต่ว่าตาฮักเออเอาโอเคถือเลขท้ายสองตัว มีพี่หมวยลีว่าบ่มีข้อมูลต้มเส้นเลยค่ะเอื้อย ต้มเส้นประตูหามอมทสสู กูไปขายย่ามใดวะ โอ้ยเป็นโจทย์พิจารณาให้กูโยกไว้สู หาลูกชายบ่เจอพี่น้องหนูอยากให้ลูกชายหนูขึ้นมาแหมมัน มันเอาตรงไหนวะ มันไปหาหม่องใด การจัดร่วมกับครีเอเตอร์บ่แม่นข่อยบ่ครีเอเตอร์ให้ข่อยเอาลูกข่อยแหม อืมจักหม่องใดบุสู เชิญบ่ได้ติ โอ้ยข่อยเฮ็ดมีวอลเปเปอร์เด้อข่อยหาวอลเปเปอร์ก่อน ข่อยหาวอลเปเปอร์ก่อนเด้อใช่ไหม วอลเปเปอร์นี่วอลเปเปอร์เอาคือสิว่าวอลเปเปอร์ เอ ไอ ร่วมสร้างกันอีหยังนี่โอ้อีหยัง ผมนั่งรถทัวร์กลับบ้านตลอดครับ สู้ๆเด้ออ้ายเด้อรถทัวร์ข่อยก็เคยนั่งมาแล้วจ้า ข่อยบอกเลย สู้ได้เด้อมีแต่แนวสู้ซุมเฮาเนาะคือเฮาสู้อย่างเดียวนะอ้ายเนาะ หาบ่พอ สวัสดีพี่น้องปองป่ายทุกคนที่เข้ามาค่ะ บ่งามดอกแต่หยอกม่วนเด้แหละค่ะว่าอืมเด้ บ่ยากบ่งามดอกแต่หยอกม่วนบ่ค่ะอืม คนเฮามีความงามเป็นของตัวของพี่น้องข่อยก็ว่าข่อยคักผู้หนึ่งเนาะข่อยสิบอกเลย อีหลี ข่อยบ่งามดอกแต่ข่อยก็ว่าข่อยพอโตพี่น้องอีหลีซุมเจ้าคือกัน ซุมเจ้าก็ ก็บ่งามแต่ซุมเจ้างามในในโตเอง งามส่วนโตค่ะ อืมงามส่วนโต หนูอยู่ ปทุมเด้อพี่เด้อ อ่านบ่ทันดอกพิมพ์หลายโพด อย่าจมอย่าจมเอาด้วยได้จมเว้ากันซื่อๆเว้ากันเล่นๆซื่อๆค่ะ บ่ได้จมเด้อเสื้อบ่ข่อยไปโกงงอกมาได้มื้อนี้ มีงอกเลยดิพี่น้องว้ายเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วอ่ะ ข่อยมักเจ้ามีความสามารถขอบคุณหลายค่ะพี่ หนูบ่ได้ถอนพี่หนูโกหนูยอมเลยเพราะว่ามันเบิดหัวแม่ค่ะอือ แม่น สี่สิบหกแล้วเนาะสู สี่สิบหกแล้วอายุอะอืม สวัสดีพี่น้องที่นั่งรถทัวร์ของพี่กลับบ้านอ๋อค่ะผู้ใดเก็บเงินเจ้า ได้จักพรรษาแล้วได้สี่ สี่ ได้สองใบ สองใบเอ้ยสองใบเขียว แล้วก็ สองใบโอ้จะสิบอกยากเนาะอย่ามันบอกนะ อายุหนูบอกค่ะ เลขสี่กับเลขหก เลขสี่กับเลขข้าง เลขสี่กับเลขหกค่ะหนูนะหนูก็บูบูอะหนูกับปูบู อายุซ้ำกันค่ะ เกิดสองหาสองสองซ้ำกัน เอื้อยถามเรื่องน้องวินเทจหน่อยค่ะเขาอยู่ดีบอ เอื้อยถามน้อง อยู่ดีค่ะลูกเพราะตาฮักตาฮักลูกไปตาฮักกำลังขว่ำ กำลังขว่ำ เออซื้ออายุข่อยโลดให้มันถูกแน่ ซื้อโลดอายุข่อยนะ ซื้อโลด ซื้ออายุข่อยเด้อ เกิดแล้วค่ะ กะมือไปรายการกลับมาได้อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งก็เกิดเลย อืม พี่น้องอยู่ไสกันนี่ค่ะอยู่บ้านหรือว่าอยู่ที่ทำงานหรือว่ากำลังเดินทางหรือว่าจั่งไหนค่ะ พี่น้องอยู่ไส อยู่ไสกันค่ะ ซื้อเลขอายุข่อยนี่แหละพี่น้องซื้อโลด ให้มันถูกแน่ ทะเบียนรถข่อยก็ เลขเบิ้ลเด้อ อีหลี ทูทู ทูทูนี่ ทูทู อายุข่อยเด้ออยู่บ้านไผ่บ่ค่ะบ้านไผ่เมืองพลขอนแก่นกระนวนวังสามหมอนี่ยามเมื่อบ้านทองไว้ถ้าฮอดถ้าแต่ว่าหนูถามอีหลีเด้อพี่น้องเด้อเป็นหยังอัน บ้านไผ่ไปเมืองพลมันคือยาวคักแต่มือไก่คักแต่พี่น้องหนูถามอีหลี หนูฮอดเมืองพลปุ๊บเนี่ยโอ้ยสวงเด้อฮอดขอนแก่นนี่ซ้ำฮอดบ้านอีหลี อีหลีค่ะ ยาวอีหลีจากบ้านไผ่เมืองเมืองพลบ้านไผ่เมืองพลมาขอนแก่นเนี่ยยาวใส่เวลา โดนคักเออ อีหลีค่ะ นาปีศัลยกรรมบ่บ่มีค่ะ ก็ยังว่าขี้ร้ายปานนี้ก็ยังสิว่าถามว่าเฮ็ดศัลยกรรมหยังบ่ข่อยก็หน้าจั่งซี้หน้าคือลิงนี่แหละพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยังถ้าข่อยเฮ็ดข่อยงามเดะถ้าข่อยบ่เฮ็ด อีหลี ถ้าข่อยเฮ็ดข่อยงาม อีหลี ถ้าข่อยเฮ็ดข่อยงามถ้าข่อยบ่เฮ็ดซื่อซื่อ ข่อยย้านข่อยงามพองามแล้วคนก็บ่จ้างข่อย คนก็ไปจ้างคนงามงามเพราะว่า ข่อยเป็นตลกข่อยงามบ่ได้พองามปุ๊บคนนี้ว่าอยากงาม ข่อยก็เลยแบบว่าเออโอเคกูบ่งามก็ได้ นี่ถ้าข่อยงามข่อยถ้าข่อยศัลยกรรมข่อยงามเดะ แต่ข่อยบ่เฮ็ดเพราะว่า ซุมเจ้ามักข่อยญ้อนข่อยหน้าแบบนี้ข่อยเลยย้านซุมเจ้าหนีข่อยข่อยเลยบ่เฮ็ด แม่นบ่ ซุมเจ้าพอแต่ข่อยงามซุมเจ้าก็เฮ้ยไปเฮ็ดจนงามเนาะคันแข้วข่อยแล้วก็เว้าพื้นข่อยว่าโอ๊ยอีตุ๊กกี้มันอยากงามพอแต่มันดังแล้วมันก็อยากงามเห็นบ่ล่ะกูว่าแล้วนี่ซุมเจ้าก็เว้าพื้นข่อยข่อยรู้ ข่อยก็เลยกูบ่เฮ็ดให้สูเว้าพื้นดอกเซาโลดแหน่ข่อยก็เลยคงกระพันหน้าแบบนี้เพราะว่าซุมเจ้ามักข่อยญ้อนหน้าแบบนี้ ตอนนี้ก็ทำแล้วทำโลดทำโลดมีเงินน่ะเฮ็ดโลดมีเงินแล้วสิไปซ่าไผล่ะเฮ็ดโลดจั่งงาม พอข่อยเฮ็ดมางามปุ๊บเฮ้ยอีตุ๊กกี้มันอยากงามพอมันงามพอมันดังแล้วมันก็อยากงามอุ๊ยมันมันลืมโตอีนี่ มันเป็นวัวลืมตีนตัวมันลืมโตอีนี่อีตุ๊กกี้น่ะ แต่กี้มันวันบ่เฮ็ดเด้ตอนนั้นจำได้เลยนั่น มันนี่บ่สุดท้ายมันก็เฮ็ดมันอยากงาม ข่อยรู้เบิด อย่าให้ข่อยได้เว้า แล้วซุมเจ้าก็ ข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้ว แล้วก็มาติข่อย <laughs> มีคนพิมพ์ว่าอย่าดัดปาก <laughs> สมบทบาทที่หลังไง สมบทบาท อืม <laughs> เดี๋ยวก็ว่า มึงเห็นตามันว่าบ่งามเนาะ ตามันบ่ค่อยงามเด้ มันตามันบ่สู้อีนั่น แล้วก็มา มึงเห็นดังตุกกี้บ่ที่มันไปเฮ็ดมานี่ ดังบ่งามเนาะ บ่เข้ากับหน้ามัน เออ กูว่ามันต้องเอาอันนี้เข้านิดนึง มันต้องอันนี้ขึ้นนิดนึงนี่กูว่านะ มึงเห็นปากอีตุกกี้บ่ บ่งามเนาะ เออ บ่เข้ากับมันแหม เชื่อแล้ว กูฮู้เบิดล่ะ สิเว้าเถอะ ร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาท <laughs> เออ ซุ่มขี่ตีมึงอะลูกอีติ <laughs> ลูกอีติจะเป็นติกูดีสินะ โอ้ยกินเบียร์ซะบ่คือดื้อโดนขึ้นวะ กินเบียร์ซะบ่เพราะว่านั่งโดนน่ะเด้นี่ เกือบสิได้สิได้ที่หนึ่งแล้ว ตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนเบิ่งแล้ว เกือบสิได้ที่หนึ่งแล้ว โชว์เล็บหน่อยนี่ค่ะ คุณสายชนจะหนีฉันไปไหน อย่าบอกแอล อ๋ออย่าบอกแอล โอเค จักโบก จักโบก แป๊บหนึ่ง ลูกสาวข้อยก็นอนเฝ้าดีดีพี่น้อง เออ ลูกสาวนอนเฝ้าดี แก้วเดียวบ่ โอเค แก้วเดียว